สองสาม วันที่ผ่านมาอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ของสปป.ลาวหลายคนจะสังเกตเห็นว่าจะมีกระแสเว้าถึงความเจริญศรีวิไลของสปป.ลาวในอนาคตผ่านภาพที่ถูกสร้างขึ้นโดยโปรแกรม เอ ไอ เป็นจำนวนหลาย ยกตัวอย่างเพจ Facebook ของยูทูบเบอร์ชื่อดังของสปป.ลาวอย่างคีน้อยซาแนลได้โพสต์ภาพและข้อความเอาไว้ว่าเฮามาจินตนาการนำกันแล้วแชร์บอกต่อความศรีวิไลของนครหลวงเวียงจันทน์ในปี สองพันหนึ่งร้อย ส่วนเพจข่าวดังอย่างโทรโข่งก็ได้โพสต์ภาพและโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าแอดก็ลองใส่บิงสร้างรูปเมืองลาวในอีกห้าร้อยปีข้างหน้า ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเพจข่าวเล่าสู่กันฟังก็ได้โพสต์ว่านครหลวงเวียงจันทน์ในอนาคตอีก หนึ่งพัน ปี นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างจากหลายๆเพจที่กำลังเป็นประเด็นถูกเว้าถึงอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ภายในสปป.ลาว แน่นอนความเจริญของบ้านเมืองไผๆก็อยากเห็นและไผๆก็ต้องภาคภูมิใจถ้าบ้านเมืองมีความเจริญศรีวิไลคือดังที่เห็นอยู่ในภาพดังนั้นจึงบ่แม่นเรื่องแปลกที่ประชาชนลาวเมื่อได้เห็นภาพความเจริญศรีวิไลของบ้านเมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดย เอ ไอ จะพากันแชร์และเว้ากันจนกลายเป็นประเด็นอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ของสปป.ลาวในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงภาพในจินตนาการก็ตามแต่จากปรากฏการณ์นี้เฮ็ดให้รู้ได้ว่าความจริงแล้วประชาชนลาวหลายคนต่างรู้ดีว่าอนาคตบ้านเมืองของตัวเองจะเป็นแนวใด ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะเข้ามาเว้าถึงอนาคตของสปป.ลาวกันแนวใดภายหลังได้เห็นภาพความศรีวิไลของบ้านเมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดยโปรแกรม เอ ไอ คนทำอิฐได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าความหวังของคนลาวนายกมีปัญญาอยู่บ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าไปแปลงทางหันก่อนละจังมาเพ้อ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าพัฒนาโรงเรียนน้ำประปาให้ทั่วถึงก่อนตอนนี้บ้านข่อยยังแบกน้ำอยู่เลย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าถ้าประเทศรวยคืออเมริกาหรือดูไบนี่เฮ็ดได้อยู่ประเทศทุกข์ยากแบบนี้อีก ห้าสิบหกสิบ ชาติก็สิเกิดบ่แบบนี้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าได้แต่จินตนาการบ่มีวันได้เป็นจริง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ามันหากสิมีจักมื้อที่มีการพัฒนาขอแต่เฮาอย่าดูถูกประเทศตัวเองก็พอหลายประเทศก็ผ่านจุดต่ำสุดกว่าเราเขาก็ผ่านได้คิดบวกไว้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ฉ้อราษฎร์บังหลวงหลายบ่มีวันเจริญดอกขาดดุลการค้ามาหลายปีหนี้สาธารณะก็สูง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าปี สองพันหนึ่งร้อย น่าจะบ่แม่นประเทศลาวแล้วคือสิแม่นประเทศจีน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเจริญแบบนี้แล้วก็มีแต่คนจีนมาอยู่คนลาวไปอยู่ตามภูตามผา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าข้อยสิบ่ยอมตายถ้าเบิ่งประเทศลาวในปี สองพันหนึ่งร้อย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าจากเท่าที่เห็นตัวจริงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หาปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านมา สี่สิบแปด ปีแล้วบ้านเฮาก็ยังบ่ได้พัฒนาเท่าที่ควร คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแต่งขึ้นสร้างขึ้นแล้วก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ประเทศตัวเองและโจมตีขันเทิงจิตใจคนลาวชาวพุทธนำกันสุดๆกูงงเลยสัว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าคนที่เว้าไปต่างๆในทางลบพวกเจ้าบ่อยากให้มันมีการพัฒนาหวาถ้ามันเกิดขึ้นแท้มันบ่ดีหวาลูกหลานสิได้พออยู่สบายมีชีวิตดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมันก็ดีเตี้ยปัจจุบันมันวิกฤตอนาคตมันบ่แน่นอนดอกอย่าพากันดูถูกถิ่นฐานบ้านตัวเองหลายประเทศวิกฤตกว่าเราเขาก็ยังพัฒนาได้ทุกอย่างต้องใช้เวลา สองสาม มื้อมันเปลี่ยนแปลงบ่ได้ดอกคนอื่นเขาเบิ่งเฮาด้อยแต่เฮาเจ้าของประเทศอย่าเฮ็ดให้ตัวเองด้อยไปแบบนั้นเตี้ย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเส้นทางยังบ่แปลงอย่าสู่ไปเรื่องใหม่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเอาปัจจุบันให้มันดีก่อนท่านเอ้ยเงินเฟ้อตอนนี้ยังควบคุมบ่ได้แล้วอนาคตอย่าฟ้าวฝันไปไกลหลายเพื่อฮอดปี สองพันหนึ่งร้อย ประเทศลาวแม้แต่ชื่อคนปกครองอาจสิบ่แม่นเชื้อชาติลาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกคิดว่า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าอีกห้าสิบปีอาจเป็นได้ถ้าจีนสร้าง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าคิดว่าไทยจีนลงมือก่อสร้างห้าปีก็สำเร็จ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าขอถามเนี่ยบึงธาตุหลวงไปฮอดไสแล้วตอนภาพจำลองบึงธาตุหลวงก็แบบนี้แหละ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าหากินนำจินตนาการที่เพ้อฝันนี่บ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าถ้าให้จีนมาเป็นเจ้าของประเทศบ่เกินห้าสิบปีได้แบบนี้แน่นอน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบ่ต้องฝันไปไกลปานนั้นแปลงทางก่อนบ่เงิดเด้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าสิเฮ็ดหยังลงหยังกายบ้านต่างชาติแน่เด้อบาดเขาเว้าว่าไปแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อก่อนผัดเครียดว่าเขาใส่ให้ป้ายสีผัดว่า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบ่ต่างหยังกับภาพลวงตาตัวเองเนาะ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าอาจได้แบบนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าประเทศเป็นระบอบทุนนิยมตั้งแต่แรก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าถ้าเป็นคือทุกวันนี้แม่นยากเด้อที่จะเป็นไปได้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าถ้าจีนบ่สัมปทานบ่สร้างให้อย่าหวังสิเห็นชาตินี้เพราะคนลาวมัวแต่เห็นผลประโยชน์เข้าถงตัวเอง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าคันยังฝันอยู่ก็เชิญตื่นขึ้นมาซะเด้อตายหนึ่งร้อยชาติก็บ่ได้เห็นแบบนี้ดอก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าปัจจุบันก็คืออนาคตเบิ่งแต่หนทางปานได้ขี่รถอยู่ดาวอังคาร คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าความคิดส่วนตัวประเทศลาวบ่จำเป็นต้องทันสมัยอิหยังหลายก็ได้แต่ขอให้ชีวิตของประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีมีความสุขกันทั่วหน้าบ่ต้องมารับชะตากรรมห่าเหวอิหยังคือตอนนี้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าฝันแบบบ่ตื่นเลยบ่ตอนนี้ติดหนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบใส่ จี ดี พี ของประเทศเงินกีบอ่อนค่าไปทุกๆวินาทีเอาตัวให้รอดก่อนเถิดน้ำมันเขาจนสิบ่ส่งให้แล้วย้อนเงินบ่เป็นราคานี้เอง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าก็ได้แต่ภาพจินตนาการนี่ละอีกหนึ่งร้อยปีจักสิเป็นแบบนี้หรือบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าถูกต้องละแต้มเอาแบบนี้แหละมักแบบใดก็แต้มเบิ่งเอาเลย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่านอนฝันเอาแบบนี้เดี๋ยวทรัพยากรหมดละจะเป็นแนวใดคิดบ่ออก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าฮอดตอนนั้นกลายเป็นมณฑลของจีนแล้ว